เพิ่งเห็นนมช้าง
แม่เพิ่นดันให้อยู่นั่น
นมมันคือว่าอ่านไข่คือกัน
บ่ไข่
เฮ้ยช้างมีขนที่นี่ด้วย ที่หาง
สิไปเขาเต่าพีแหละ
อ๋อแน่นมช้าง
นั่นแหละอันนี้ช้างสาวช้างสาว
แม่เห็นไหม อะ พี่เก่ง
โอ้ยจะไปดึงของพีย่านหมดแล้วโอ้ยนั่นนั่น
อ๋อในนมช้าง
กด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
โยน
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยหูมันกินเก่งมาก
FC ตัวน้อยใส่ล่ะ น้องปกป้องนี
ป้องป้องป้อ่งต้องให้ตรงนู้น
ให้แม่จำได้ไหมน้องปกป้องเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนใบข้าวยังเล็กๆ ตอนนี้ใบข้าวโตแล้ว
อ๋อใช่ไหมครับตัวเมียเหรอครับ
ค่ะ จ้าตัวเมีย
ไม่เอา
โอ้ยกลัวตัวใหญ่
มาไม่ได้เขา
มาไม่ได้แล้ว น้องมาไม่ถึง
อุ้ยน่ารักจัง
ขอกิน เวลาเห็นลูกกินอย่างนี้แหละ ขออย่างเดียว ห้องขอตัวจ้ะ
แล้วจะนอนก็จะ
ปกป้องน้องหมดแล้วนี่ น้องหมดแล้ว
มีต้องโยนมันหวีให้
<laughs> ยังดีค่ะ
ไป
มีการอยู่อีก <laughs> ไม่ยอมใครนะเนี่ย
อ่ะปังอามช้าง ไม่ใช่ช้างเหรอ
บ้องโยนให้ตัวใหญ่บ้างโยนให้ตัวใหญ่ เอาโยนให้ตัวใหญ่
มันสู้ไอ้ป้องเหรอ
เอาอย่าดึง
เอ้าใครฮะ
เอาไม่ตัวนึงก็ไม่เดินมาเนี่ย
เล็บช้างต้องตัดไหมครับ
มอมแมมเลยฮะไม่ค่ะเล็บช้างไม่ตัด
เล็บช้าง
เอามาได้กินมันแกไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเขาเดินไปเวลามันยาวเขาก็ถูถูออกเอง มันก็จะสั้นเอง
ใส่หยิบมันแก้ว
ห่วยพัน
หยิบมันแก้วแล้วเราไปซื้อมาเหรอคะกล้วยเนี่ยเราไปซื้อมาเหรอคะ
จ้า
เต้ปลูกกล้วยมาขายเขาปะล่ะ
เอาไปหาเราซื้อไหมล่ะ โอ้ยเมื่อกี้ยังจับอยู่เลยป้อง
เอ้าหายใจแต่ตกใจ
วิวจะได้กินไม่ได้จะได้กินไม่ได้
กินได้ไหมเหรอ
กินได้ ตัวเล็กก็กินได้มันแก้ว
กินได้แม่ก็มั่วซั่วจริงๆเลย
มันคลายออก
ไม่มันชิ้นใหญ่ค่ะ
นู่นน่ะไปเก็บให้มันหน่อยมันกินไม่ถึง เก็บให้มันหน่อย
กลัวทำไม
เก็บให้มันหน่อยเอามันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็ว
อยู่ข้างใน นั่นน้องไปแล้วนั่น
น้องนอนป้องแล้ว
เอาไปป้อนน้องดิ
อ๋อเก็บให้มันหน่อยเก็บให้มันหน่อย
ไปป้อนน้องละ
มันไม่มามามา มา มา
จ้าวางหมด
มาเก็บให้มันหน่อย
โอ้
มดมันตัวเล็กกว่าหนูได้ มดมันตัวเล็กกว่าหนูหนูกลัวทำไม เขาเห็นลูกเขามาเขาก็เลยตีมือ
อ๋อลูกเข้ามา
พุ่น ทางนู้นไปเล่นกับพี่กาแฟแล้วพุ่น
ช้างเดินสวยมากเลยช้างเดินสง่า
มาแล้วช้างแดงว้าย ว้ายเสร็จแน่ปกป้องเสร็จแน่
หยอกกัน
เขาตีพื้นเขาเรียกลูกเขา
เพราะ ตัวแม่คือกันครับ
เขาเรียกลูกเขาบอกค่ะ
ครับ
จ้า
มันจะกระโยกกันหนึ่งวน
มันเห็นลูกเพิ่นมาเพิ่นก็ดีใจ
แต่เดินสวยมากเลยช้างตัวนี้เดินสวยมาก
<laughs> ก็คุยกัน
เห็นแดงกัน
แทรกกลาง
แต่ว่ามากินแล้วก็แต่ได้กินแล้วก็ต้องห่วงไว้
ป้อง ป้องเดินไปป่ะเดินคุยกับช้างใกล้ป่ะ
ดูดิเขารักกันน่าดูดิ
แน่เสียงหน่อยๆ เสียงใบข้าว
ที่ลูก
ถ่ายแล้วถ่าย
ยืนเรียงตามลำดับนะคะ
จ้ากันเลยมากินกล้วยแล้ว
ปีเสียงก่อนเสียงหวานๆจ้าหวานๆก่อนเออสร้างแดง
ไปสวย
เสร็จแน่ปกป้อง <laughs>
กินไว้ เพราะว่าตัวใหญ่เลย
แม่กับพี่หยอกกันเจ้าของก็จะจอบลอยมาหาพี่กาแฟค่ะ จอบลอยมาหาพี่กาแฟจ้า
จับหางคอกันเลยก็กิน เอาก็ถังจับไปในมันจะวิ่ง
ข้าจะหยอกกันอยู่
ไว้เขามันจะเป่ากาแฟ
อะไร ฮะ
อะไรกับกาแฟยาน้องเมย์จะพูด
อ้าว ข่าวเต้าแล้วข่าวเต้าพิษบ่อ้าเสียง
พี่ตะนมมันมีน้ำ
<laughs> ตามพี่กาแฟไปแล้วพี่กาแฟไปแล้ว นู่นพี่กาแฟ
คุณมันไม่ได้
พี่กาแฟไปนอนแล้ว
ได้ที่ใหม่ กินได้ทั้งวันออกเสียก็ กิน
หลอดปึ๊ด
พี่จ่ากันแล้วใจสวย
พี่ปีจ้าก่อนลูก
สวย
<laughs> พี่ปีอยากกินเร็ว
ไปพี่
อ่ะเต้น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 เออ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 อ่ะดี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 
อย่าเพิ่งหยอกกัน
ดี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 
กวางน้ำกวางน้ำ
ใส่กวัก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 พุ่นน้อยๆกับจิกวักคือกันน้อย
กวางดิ
ๆน้อยๆกับจิกวักน้อยๆกับจิกวัก
เฮ็ดตะก้อได้กิน
ทำไมอ่ะหนูกลัวอะไร
ว่า
ปกป้องญาติ ปกป้องญาติตัวนี้เว้ย
ย่านเฮ็ดหยังสิให้ขี่อยู่ <laughs> เสียแต่เจ้า เสียแต่เจ้า
มาอยู่นี่มาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เยี่ยมไปกับเพื่อนเลย
มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่เด็กกำลัง8 ปีที่นี่นี่ 8 ปีครับ
8 ปี
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
จ้าด้วยลูกเสียงด้วยเออ
กินไปแบบดันไปหาของกิน ไป
ช้างแดง
กินบ่ต้องห่วงเลย
อ่ะปกป้องย่าว่าสิให้ขี่ข้ออยู่จังไหนจังว่าย่านวันนี้แหม่
ก็จับน้องเลย
หาแนวกิน เสื้อขาวแม่จะเปื้อน แม่แม่ให้จะมีแต่เสื้อขาว คุณหน่อย
มักถ้วย
แม่แม่มากินหอม
พี่ปีจะพาน้องออกมาได้ลูก กินอย่างเดียว สายกินกินเร็วพร้อม เอาเก็บเอา เก็บเอาเอง เก็บบ่
เออ
กินเยอะกว่าเพื่อนเลย
<laughs>
เล็กหน่อยเลยค่อยกินแต่ช้าแต่ว่าตัวใหญ่กินไป ไปเก็บเอาไปเก็บเอามาต้องเล่นเดี๋ยวมานะเก็บไป ดูเอาดิ
กินนะ
ดูไปเก็บมา คุณ
ช้างแดงช้างแดงบ่เอายังวะ
ป้อนเอา
บ่เอา ป่วนเปลี่ยนวนเวียนกันอยู่พุ่นละเอาจุ่มกันเออ เอากินด้วยกันโอ้ กินด้วยกันกินด้วยกัน เมาแห้งค่ะวะ
เจ้าผู้มุน
เด็กหน่อยขึ้นมาเมาแห้งแท้เอ้ย ไปอีกแล้วพุ่น <laughs> มาตอนนั้นใบข้าวยังเด็กเล็กเลยยังไม่กลัวเลย ไม่กลัวนะไม่กลัวตอนนั้นน้องยังเล็กเด้ แต่ตอนนี้น้องตัวใหญ่กว่าแล้ว <laughs>
กินได้อยู่เพราะเขาอิ่มก็ต้องกินเขาจะหยุดกินเราก็
แซ่บบ่ปีเอ้ย
แต่ว่ากินปึ๊บหยุดกินเลย
บ้านนี้มีทั้งช้างแดงช้างดอน
นั่นขออย่างเดียว
ช้างดำ
เล็กหน่อย
จ้าก่อนลูกจ้าก่อนปี ปีบ่มีจ้าเลย
ไปไป ไปไปดิ ไปไป
จุบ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 ว้าอย่ามาจุบแม่
ปกป้องมีมึงอยู่
มือแม่จับมือพี่แก
มาจับมาดมมาดมไป
เขาเต้าเขาเต้า
มันยังจะงามน้ำแดงกี่ครึ่ง
ปุ่นเขานมแล้ว
แดงอยู่ข้างหลังบ้าน
กินนมโชว์เลยบัดนี้
โลกเราจับง่าย
นั่นรองเท้ามันแต่รองเท้ามัน
บอ มาเอง
ปกป้องกินนมกันน้องบ่น่ะน้องกินนมแล้วน่ะ กินบ่ นั่นดิ อันอยู่ขาหน้าแม่ค่ะขาหน้า
แต่ ใครเอามันกินนมเนี่ยน่ะ
ไหนป้องไปถ่าย
ฟังนี่
ไปถ่ายดิป้องไปถ่ายวะ
ในนมมัน
ยังไงเขาเอามือดันให้ลูกเขาอยู่
อยากเห็นว่าช้างนมช้างไหนเนี่ยลองผู้หญิงเนี่ยก้มทานเหมือนกันนี่
กบกลาง
กินก็เนี่ยนมสาง อ๋อนั่นน่ะนมช้าง
จ้านั่นละ
เพิ่งเห็นนมช้าง
แม่เพิ่นดันให้อยู่นั่น
นมมันคือว่าอ่านไข่คือกัน
บ่ไข่
มันแล้วแต่บางตัวบางตัว
เอ้ยช้างมีขนที่นี่ด้วย ที่หาง เพิ่งเคยเห็น
ก็นี่แหละเขาเรียกขนหางช้างที่เขาเอาไปทำแหวนทำกำไลอ่ะ
ใช่เหรอคะ
มันแข็งเหรอครับ
ชอบขโมยกันใช่ไหม
แข็ง ใช่นั่นแหละนั่นไงเหมือนของพี่ปีอ่ะพี่ปีมันยาวแล้วอ่ะของพี่ปีมันยาว
เขาหางช้าง
กิน
สิไปเขาเต่าพีแหละ
ช้าง
นั่นแหละอันนี้ช้างสาวช้างสาว
พี่เก่ง
โอ้ยจะไปดึงของพีย่านหมดแล้วโอ้ยนั่นนั่น
อ๋อนั่นนมช้าง
นั่นแหละ
เบิงเบิงเบิงใบเขาบอกนี่นี่จ้าอยู่นี่จ้านมนมนี่นี่นี่ดึงโชว์เลยโอ้ย
ผู้ไม่เหรอ
ตัวเมียหมดเลย
ทำไมแม่ไม่มี
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแม่แม่ แฝดสาม